พี่น้องป้องปายพี่น้องป้องกก ลุกตาเช้านึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นหยังคือจั่งได้นึ่งเตาแก๊สว่าติ พี่น้อง ข้าวยายบลมันเหี่ย ข้าวเหี่ยบัดนี้ เพิ่นว่ามันเป็นนำเตาแก๊สบ่ เฮานึ่งไฟแฮงบ่ ลองนึ่งเตาถ่านเบิ่งดูว่าซั่น หามันเซาอันเหี่ยว่าซั่น ข้าวเหี่ยยามมื้อแลงพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่มันปั้นบ่ได้เลย มันเป็นมาโดนหลายมื้อแล้ว ก็เลยสิลองนึ่งเตาอันนี้เบิ่ง เตาฟืน เตาถ่านเบิ่งพี่น้อง นึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ณ ตอนนี้ก็ตี 5 กว่าสิ 6 โมงแล้วพี่น้อง แต่มันก็แจ้งแล้วล่ะ แต่มันก็แจ้งแล้วล่ะ ใส่ถ่านแหน่ฟืนนำ พอมันบ่ หามันดับมันสิได้มีถ่านไว้ นี่ยายบลก็สิเอาอันนี้ขึ้นค้างไว้ พี่น้อง ค้างไว้พอมันบ่ลามหวด อันกระทะตัวนี้เขาเจ้าสิมีขายเด้พี่น้อง เจาะดากเจาะก้นแล้วก็เอามาฮองกับเตาฟืน เตาถ่าน เพื่อบ่ให้อันหม้อมันดำแล้วก็รวมหวดข้าวอันนี้พี่น้อง แม่นหยังน้อ นางซานเอิ้นหยังแต่เช้าแท้น้อ บัดนี้ยายบลก็สิเอาหม้อนี่ขึ้นค้าง มื้อนี้ใส่หวดตัวนี้พี่น้อง มื้อนี้ยายบลใส่หวดแบบนี้ มันจั่งค่อยอันทิกง่ายนะ อันนี้เฮาก็สิ น้ำอันนี้เฮาก็สิเอาไว้ถ้าหดต้นไม้ น้ำเข้า น้ำมาเข้าพี่น้อง สิได้ไปล้างถ้วยล้างชามแล้วก็สิ
เท้า
ว่า
เอาส้มปลา
โอ้ ได้อยู่แม่นบ่
โอ้ย ได้ซุมื้อนั่นละ
เอา ขึ้นแล้วพี่น้อง คราวเดียว นึ่งเตาฟืนกับคราวเดียวซั่นเด้ ไอห่วยๆ เลย หามา ไว้หาอันล้างถ้วยก่อนบัดนี้พี่น้อง